โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ขั้นพื้นฐานทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime เป็นนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสทร สพท มีพันธกิจสำคัญในการวิจัยและพัฒนาต้นแบบสื่อเทคโนโลยีและการสื่อสาร เพื่อการเรียนการสอนรูปแบบวิธีการใหม่ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรปฐมวัยรวมถึงเผยแพร่สนับสนุนและพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา และบุคลากรที่เกี่ยวข้องให้มีความรู้ความสามารถวิจัยพัฒนาผลิตและเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการเรียนการสอน วันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราช เราจะมาฟังความเห็นผู้บริหารครูนักเรียน ในการมีสื่อเทคโนโลยีช่วยเสริมการเรียนรู้ของที่นี่กันค่ะ
โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อเทคโนโลยีในการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ซึ่งจากการที่โรงเรียนได้สำรวจในเรื่องของความต้องการของผู้ปกครองชุมชนและก็นักเรียน มีความต้องการในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีที่โรงเรียนใช้ในการจัดการเรียนการสอน สำหรับโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคมนะคะ เรามีนักเรียนที่มีความบกพร่องในเรื่องของร่างกาย และนักเรียนที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็โรงเรียนก็ใช้ในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ อีกตัวหนึ่งก็คือโรงเรียนมีนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายนะคะ นักเรียนก็ต้องนั่งวีลแชร์ในการเรียนรู้ นักเรียนไม่สามารถที่จะเดินไปเรียนตามห้องเรียนได้ คุณครูก็ใช้วิธีการสอนออนไลน์ เพื่อดูแลนักเรียนนะคะ ให้ นักเรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านการเรียนรู้เท่าเทียมกับนักเรียนคนอื่นๆ ด้วยข้อจำกัดของผู้ปกครองในการสนับสนุนในการซื้อ iPad หรือแท็บเล็ตให้ลูกนั้นค่อนข้างที่จะยากนะคะ แต่ถ้าโรงเรียนได้รับการสนับสนุนในเรื่องของสื่อเทคโนโลยี Anywhere Anytime นะคะ ก็สามารถที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ปกครอง และก็สามารถที่จะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพเพิ่มขึ้นค่ะ
คิดว่าอุปกรณ์ที่นักเรียนได้รับมานะครับ จะเป็นเครื่องมือที่เป็นตัวเสริม เพื่อช่วยให้นักเรียนมีการเรียนรู้ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนให้กับคุณครูได้ดียิ่งขึ้นครับ ในการบริหารจัดการการใช้เทคโนโลยีที่ไม่ให้นักเรียนนั้น ติดกับหน้าจอเกินไป คิดว่าคุณครูจะต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์ในการใช้งาน มีการกำหนดเวลาในการใช้ของนักเรียนนะครับ ก็อย่างเช่นเหมือนของผมนะครับ เมื่อมีการใช้สื่อหรือเทคโนโลยีก็จะมีการแบ่งเวลาในหนึ่งช่วงที่เราสอนนะครับ อย่างเช่นใน ห้าสิบ นาทีที่เราสอน เราก็อาจจะ ผมก็จะกำหนดว่าในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกก็จะให้เป็นประเด็นหัวข้อที่นักเรียนจะต้องไปสืบค้น และหลังจากนั้นก็จะให้นักเรียนได้เก็บอุปกรณ์ เพื่อเอาข้อมูลมาระดมความคิดมาแบ่งกลุ่ม แล้วก็สรุปออกมาเป็นแผนผังความคิด หรืออาจจะใช้เป็นพวก Canva ในการทำเป็นภาพอินโฟกราฟิก เพื่อเอาไปใช้ในการนำเสนอตอนท้ายคาบครับ
ส่วนตัวผมตอนนี้นะครับมี iPad แล้วถือเป็นแท็บเล็ตในการใช้ทำงาน รู้สึกว่าตั้งแต่มีมา มีความสะดวกเป็นอย่างมากเนื่องจากเวลาทำงานไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยร้านคอม หรือต้องทำภายในคอมโรงเรียน แต่เราสามารถทำเองที่บ้านได้ คนที่เขาไม่มีผมรู้สึกว่าถ้าเราได้ตรงนี้นะครับ มันก็เป็นการช่วยตัดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมครับ เพราะว่าทุกคนจะมีเท่าเทียมกันหมดเลยครับ ตอนนี้แล้วเพื่อนก็จะมีเอาไว้ใช้ทำงานได้อย่างสะดวกสบายครับ
ค่ะและนี่ก็คือความคิดเห็นของผู้บริหารครูนักเรียนในการมีสื่อเทคโนโลยีมาเสริมการเรียนรู้สำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้ว แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ